ไม่มีใครเห็นอย่างเนียนอ่ะ เฮ้ย
เอาละเรียบร้อย
อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเอามาดิเอาหางกูคืนมาเอาหางกูคืนมา สวัสดีครับวันนี้กลับมาอยู่กับเกม Fall Guys นะฮะวันนี้ผมก็กับ อะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ย
ผมฟอร์ไก1020ครับผม
เฮ้ยไม่มีหางด้วย โคตรน่ารักสุดน่ารักจะไปเลยไหมฮะ
นะครับ เอาเลยครับ
ไปไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ โหลดทีนี้ต้องมาม่ารอเลย
ไม่ขนาดนั้น โอ้มาถึงขนาดนี้เลยเนี่ย
เดี๋ยวผมจะเล่นแบบให้พวกโง่เขาวิ่งกันไปก่อนนะ
ไม่ใช่เลยครับคนเขาอยู่ไหน
อยู่ตรงกลางเลยว้า อันนี้อะไรอันนี้กระโดดอันนี้อ๋อพุ่งอ้วพุ่งกดนี้นะฮะไปแล้วครับ
อ๋อ
ไปยัง
อ๋อมันจะ
โอ๊ยใครชนโอ๊ย
เห็นเพื่อนด้วย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าชนหนู
โอ้ เห็นเพื่อนด้วย
โอ๊ยโอ้โอ้
You too slow son
คุณจะชนผมทำไมเนี่ย
เมื่อกี้เหมือนหลุดอะไรมาแล้ว
ไม่มีใครหลุดเลยทั้งนั้นแหละ
โอเค
โอ้โหโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อ๋ออ๋อ
โอ๊ยโอ๊ยไม่นะ
โอ้
ไม่ เกมแรกเราจะเป็นเด็กเราจะแพ้ไม่ได้เกมแรกนี่รอบแรกด้วยซ้ำนะเนี่ย ไปเลย
อ่า อยู่ไหนมาแล้วก็
โอ้ผมอยู่ท้ายเนี่ยผมจะเข้าทันเปล่า
มา โดดกระโดดรอแล้ว
ทันไปแล้ว
โอโตไฟ ไหนบอกว่าทัน
ก็มันอีกมันหลุดไปสองคนเองอ่ะ
อันนี้ก็โดนดันจนแบบเข้าเฉยเลย
ไม่เป็นไรครับ
สวยดิ
วอร์มแค่วอร์มเท่านั้น เอาทุกคนแม่งลอย What the hell
มัน เหมือนโดนจับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
เอื้อ disconnect มันน่าจะเพราะเมื่อกี้ไอ้นี่แหละแบบสับไปสับมาเยอะไงอะไรคุณเนี่ย
อันนี้
ไหนบอกว่าเก่งไง
จะได้เล่นใหม่กันได้เร็วเออ
อ๋อ
ท่านใหม่ เกมหลุดเลยเหรอ เออแบบว่า
เกมเขา อย่างเกมอย่างนี้ใครเขาเครียดกันไม่มีใครเขาหัวร้อนกันหรอก
อันนี้ชัวร์บอล
ชัว
จบ
ร์
จบจบชัวร์นะชัวร์
คุณจะทำไมครับ อู้
โอ้คนเข้าอยู่ข้างหน้าเลยเนี่ย
อยู่กลางด้วย
อ่า What are you doing son?
โอ๊ย อย่าโอ๊ย ทำไมกูปิดอัดหน้าผมหมดเลยล่ะโอ๊ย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  โอ๊ ย
Come on son. Come on son.
ไม่นะ
You suck boy.
นี่มันเกมแรกใครไม่ดึงกูเนี่ย โอ๊ยโอ๊ย
Do it with boy.
โอ๊ ย อะไรครับเนี่ย หมูแค่ออดให้แค่นั้นแหละ อยากให้คนอื่นเขาเข้ารอบบ้าง โอ๊ยเอาเฮ้ยโอ้แม่งตกเลยเหรอ
อ้าว
ซ้อมก็แค่ซ้อม
แต่คนเขามองอย่างเงี้ย
อะไรคิดไปเองเปล่าก็เข้ารอบอยู่นะ
เอาเข้าเหรอ
เข้าคิดไปเอง
เออเมื่อกี้เหมือนว่าเห็นแบบ
อันนี้มันแบ่งทีมเหรอ แบ่งทีมมาถึงก็แบ่งทีมเลย
ถือว่าแปลกดีเหมือนกันนะ คนเยอะด้วย อู้ หู
มันอยู่ทีมสีอะไรเนี่ย
อู้ สีเหลืองอ่ะ
จะได้ไปจับเหลืองไว้ ไอ้ไก่จับน้องไก่เดี๋ยวน้องไก่สู้ๆ แล้วน้องไก่ก็เดินไปเดินมาทำไมวะเนี่ย
อู้อู้
หูหูหู
อู้ อู้สีเหลืองนำแล้วอู้
หูหูหู
เอานั่นโอน Don't tell me this is anime comeback no
เอ้ยเราเห็นคุณผมเห็นคุณด้วยแม่งวิ่งไปสีฟ้าแล้วใช่ไหม
ไปสีแดงนะสี
นั่นแหละเห็นละเห็นอยู่ไกลๆมันมีคนยืนอู้ด้วยอ่ะ
อยู่กับสีเหลืองคนสีเดียวเลย เออแบบ
คุณชนะแล้วใช่ไหมอะไรอย่างงี้
เออแบบ เอ้าทำไมจู่
นั่นไงโดน comeback เลย
ๆโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันยังไม่
สีฟ้าก็แพ้ไป
อู้ เราโอ้
วู้
โอ้
วู้
โอ้
วู้ นี่ครับ
ถ้าไม่ใช่ก็น่าจะร่วงนะ
ไอตัวแดงๆเขียวๆนะฮะหน้าคุณตีนมากเลย
โย
อู้หล่นจะเป็นแนวเลย
ไอน์สไตน์บิ๊กเบรนนะ
เรียบร้อยไปครับโอ้โหเพิ่งเหลืออยู่4หรือ5คนเอง โอ้ โห ไม่นะพี่ โอ้ โห
โอ้โอ้โห กัญชาเป็นของอย่างนี้
ลองหน่อยไหม
พอแล้ว
ใช่
เล่น
ไปรู้ข้อมูลมาว่าเขาบอกว่าไอ้ Fall Guys เนี่ยมันสูง182
Are you serious ทำไมมันดูแบบดูน่ากลัวแอบน่ากลัว
มันมีแบบน่ากลัวด้วยที่เขาว่าเป็นหน้า Fall Guys แล้วเป็นกล้ามอ่ะ
ตายแล้ว
ทำไมดูง่ายจัง แต่ก็
ด่านอะไรเนี่ย
อ๋อไอ้นั่นนี่เองไอ้ไม้กระดาน
วู้ น่ะโอเค
ทำไมผมอยู่แถวหน้าตลอดเลยวะเนี่ย
เออเดี๋ยวผมตามมา
โอ้ย โอ้อย่าเสียหลักอย่าเสียหลัก ฟาดเสียหลักฟาดเสียหลัก เฮ้ยผ่านได้ไงวะ นี่ครับมาแล้วครับของจริงมาแล้วฮะจังหวะนี้โอ้ยไปก่อนไปก่อนไปก่อนไม่
วู้วู้วู้ เหมือนจะเห็นใครร่วงไปด้วยนะครับ
ไม่นะโอ้ยโอ้ my god my god my god
มามาอยู่ไหนเนี่ยเออตามมาตามมา
ไม่นะ ตามอยู่เฮ้ยแล้วคุณมายืนรอทำไมแล้ว
ตามมา
ไปทางไหนดีวะ
ตามมาตามมาตามมาแล้วเนี่ย
ไม่ผมไปสีม่วงผมไปสีม่วง
เอาทำไม เออทำไมร่วงอ่ะ อ๋อคนละคนนำไปแล้ว
ไม่ รอบนี้ผมจะต้อง ไปให้ถึงให้ได้
มันต้องสามัคคีกัน
นี่มันบ้า เฮ้ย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  ไม่ดูง่ายจัง เปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลฮู้อ้าวเก่งจังเลยโอ้โห เอาละครับรอบนี้มาแล้วเอาจริงนะครับ
เก่ง นะ
Tail tag คืออะไรอ่ะน่าจะให้คนอื่นหรือไม่ก็ต้องเก็บไว้นี่หรือเปล่าอ่ะ Keep your tail อ๋อต้องเอา tail ไว้อย่าให้คนอื่นแย่ง tail ไม่มีใครเห็นอย่างเนียนอ่ะ เฮ้ย
เอาแล้วเรียบร้อย
อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเอามาดิเอาหางกูคืนมาเอาหางกูคืนมา
เรียบร้อย
เฮ้ยเรามาแย่งกูทำไมเล่า เฮ้ยกูอุตส่าห์เนียนอยู่เนี่ยอะไรกันครับเฮ้ยอะไรเนี่ย
easy พื้นที่ดีไม่มีตัวตน
ผมกำลังเนียนอยู่เลยอะ เฮ้ยมันแย่งหางยังไงอะ
เนียนนะ กดจับ
กดไม่เป็นอะ
อ๋อเจริญพร
คือเมื่อกี้โดนเขาแล้วแต่ผมกดไม่เป็นอะ
คือ
มันแย่งยังไงวะ
กดจับเนี่ย
กูกดจับนั่นแหละมึงกดจับไม่ได้อะไรวะเนี่ยกูอยู่กับกูดีๆมึงทำอะไรกับกูเนี่ย
เออ ไอ้คำพูดนักปราชญ์เนี่ยครับเออ
นี่นะเอ้ยเอาหางกู หางกูหางกูนั่นมันหางกู หางกูไอ้ส้มมึงเอาหางกูมามึงเอากูเอ้ย
โชคดีก็
ไอ้ส้มมึงเอาหางมาไอ้ชิบหาย
โชคดี
เฮ้ย นี่เราจะตกโลกวันนี้
อิมิเลเมต ยังไงล่ะโดนโดนแล้วก็โดนพลอตทวิต
ไอ้เพื่อน คุณ
ครับผม เดี๋ยว
โอเคก็วันนี้พอแค่นี้ครับเอาขำๆไปก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวรอบหน้ามึงโดนแน่
เดี๋ยว
เฮ้บ๊ายบายครับ เกมอย่างนี้ใครเขาเครียดกันเดี๋ยวรอบหน้ามึงโดนแน่